เก้าอี้พลาสติกรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะครับที่เราซื้อมา ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะที่มีราคา ไม่แพงมากหรือว่าถูก เขาจะไม่มีความแข็งแรงเลย วางอะไรได้จริงลำบากมาก อย่างตัวนี้นะครับซื้อมาจาก ช่องทีวีขายตรงช่องหนึ่ง โฆษณาอย่างดีเลยว่าของแข็งแรง ทนทานใช้งานได้นาน เอาเข้าจริงเห็นไหมฮะ แม้แต่หน้าท็อปเขายังแอ่น วางของอะไรมีน้ำหนักนิดเดียวก็เป็นปัญหาละวางไม่ได้หรือไม่ก็ล้มเลย เพราะว่าจุด balance หรือ สมดุลน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้ โดยเฉพาะถ้าวาง ของไปปลายโต๊ะ แถวโซนนี้นะฮะทั้งหมดเนี่ย ก็โต๊ะมีแนวโน้มจะล้ม อันนี้เราแก้ปัญหาเสริมความมั่นคงเขา ด้วยวัสดุง่ายๆที่มี ก็แทบไม่ต้องเสียเงินนะฮะใช้ สว่านสกรู ที่มีอยู่แล้ว เป็นหลักหรือว่าเป็นเศษไม้เหมือนเดิม นะครับก็จะทำงานนี้ได้ ส่วนตัวนี้นะครับ หลังจากเราทำเสร็จแล้วด้วย การใช้เศษไม้หรือโครงไม้โครงไม้นี่ก็คล้ายๆโครงไม้ที่เขาทำพวกป้ายประกาศโฆษณาตาม ข้างทางริมทางนั่นนะครับ เป็นไม้ที่มีราคาไม่ได้แทบไม่มีราคาแพงอะไร นะฮะหรือบางทีป้ายที่มัน ไม่มีการใช้งานแล้วเราก็ คือมันล้มทิ้งขว้างเป็นคล้ายเศษขยะเราก็ยังเก็บมา ใช้โครงไม้อย่างดีเก็บมายังทำต่อได้เลย นะฮะดูสิครับ ลักษณะการเสริมโครงไม้เข้าไป ด้วยน็อตสกรูธรรมดานะครับ นี่นะครับ เราสามารถวางของ น้ำหนัก ไม่ต่ำกว่าสามสิบกิโลกรัม บนโต๊ะโดยที่โต๊ะมั่นคงแข็งแรง วางได้สบายๆไม่ต้องกลัวล้ม อะไรทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ไม่มีการแอ่นถ้าสังเกตดู เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะอยู่ยาวกับเราเหมือนเดิมอีกแล้ว ใช้ได้ชั่วนาตาปีบางทีอาจจะลืมไปเลย เช่นเดิม นี่ยังไม่ได้ พ่นสีหรือว่าทาสี หรือตกแต่งผิวไม้ให้มันดูสวยงามขึ้นแค่นี้ก็ใช้งานได้พอสมควรแล้วครับถ้าไม่เน้นความสวยงามมากเราเน้นฟังก์ชัน หรือการใช้งานเขาเป็นหลัก โอเคนะครับ น้ำข้างบนนี่เป็นน้ำที่เรา มาตั้งพักรอไว้ เผื่อว่าเขายังมีกลิ่นคลอรีนหลงเหลือจากการกรอง เอ่อเพื่อดื่มหรือบริโภคใช้เองในบ้าน จากเครื่องกรอง ที่เป็นชนิดเอ่อ ไส้กรองครับหกและ หกชิ้นหรือหกระบบ คล้ายอย่างนี้นะฮะ ตัวที่เห็นนี่ อันนี้ก็เป็นซื้อมาจากแพลตฟอร์ม ถ้าเรากลัวว่ากลิ่นเขายัง กลิ่นคลอรีนนะฮะยังพอมีอยู่บ้างก็นำมาพักเปิดฝารอไว้ก่อน สักคืนหนึ่งก็โอเคแล้วครับแล้วก็ปิดฝา เพื่อรอนำไปใช้หรือว่าเข้าตู้เย็นแช่เย็นเจี๊ยบ ไว้กินต่อไป ให้เด็กๆเขาปลอดภัย โอเคขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านสนใจก็กดติดตาม กดไลค์ นะครับขอบคุณมากๆหรือกดกระดิ่งเพิ่มด้วย ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ เปรียบเทียบที่ซ่อมแล้ว กับที่ยังไม่ได้ซ่อมจะเห็นความแตกต่างเห็นไหมครับ อันนี้มั่นคงแน่นหนา อันนี้จะเรียกว่า อาการงองแงง ไม่มีความ มั่นคงเลย